สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับ ผมสุพัฒน์ปัทมโสพลกลับมาพบกับทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้นะครับเป็นวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ วันนี้ผมมีพญาครุฑมาแนะนำเพื่อนๆหลายรายการนะครับ พญาครุฑที่ทุกท่านเห็นอยู่ขณะนี้นะครับ เป็นพญาครุฑบังเกิดทรัพย์ ของวัดครุฑธารามครับ ตำบลคลองสระบัว อำเภอเมือง จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ วันนี้ผมจะมีกล่อง box set นะครับ box set จะเป็นแบบนี้ครับเพื่อนๆ เป็นกล่องแบบนี้เลย มีมาหลายกล่องนะครับ วันนี้ แล้วก็จะมีเป็นเหรียญครับ เป็นเหรียญพญาครุฑแบบนี้ เหรียญนี้นะครับ กล่องเดิมเขาจะเป็นแบบนี้ครับ กล่องเดิมๆเขาจะเป็นแบบนี้ ด้านหลังก็จะมีตาวัดนะครับ เป็นเนื้อทองแดงผิวรุ้ง ขนาดเหรียญ สามคูณสี่จุดสี่ เซนติเมตรครับ ขนาดเหรียญ สามคูณสี่จุดสี่ เซนติเมตรนะครับ ขนาดกำลังดีนะครับ ไม่เล็กจนเกินไปแล้วก็ไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับ รายการพระในปีนี้ครับจะเป็นรายการเปิดลุ้นเนื้อนะครับ แต่ละท่านที่ร่วมบุญนะครับ ก็จะได้พระไปคนละหนึ่งกล่อง แต่ว่าจะได้คนละเนื้อกันนะครับ ก็แล้วแต่ดวงนะครับ ส่วนตัวผมก็ได้เนื้อทองแดงมาหลายเหรียญอยู่ครับ สำหรับเหรียญกฐินเหรียญนี้นะครับ ขนาด สามคูณสี่จุดสี่ เซนติเมตรครับ เดี๋ยวเรามาชมรายการต่อมาครับเพื่อนๆ รายการต่อมานะครับ จะเป็นพญาครุฑเนื้อทองแดงขัดยาดำครับ กล่องเดิมๆเขาจะเป็นแบบนี้ครับ องค์ที่ทุกท่านเห็นอยู่ขณะนี้ถือว่าเป็นพิมพ์เล็กนะครับ เป็นพญาครุฑรุ่นนะโมพุทธายะชนะมารปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ ในปีนี้นะครับ มีการปลุกเสกวัตถุมงคลนะครับ องค์พญาครุฑของวัดครุฑารามนะครับ พร้อมกันทั้งสามรายการนะครับ จะเป็นชุดกล่อง box set ชุดเหรียญพญาครุฑและชุดองค์พญาครุฑนะครับ องค์ที่ทุกท่านเห็นอยู่ขณะนี้นะครับ เป็นชุดแจกในพิธีนะครับ กล่องเขาจะเป็นสีเหลืองแบบนี้ ขนาดองค์พระขนาดเล็กนะครับ พิมพ์เล็กจะเป็นขนาด สามคูณสี่ เซนติเมตร ในหนึ่งชุดเนี่ย ก็จะได้พญาครุฑนะครับ หนึ่งองค์ แล้วก็จะมีเป็นสติกเกอร์นะครับ เป็นสติกเกอร์ติดหน้ารถ ด้านหลังก็จะมีผ้ายันขนาด เอ สี่ อีกหนึ่งผืนนะครับ ให้ถือว่าเป็นชุดแจกที่สุดคุ้มนะครับ หากกล่าวย้อนไปสักนิดนึงนะครับ พญาครุฑวัดครุฑารามนะครับ รุ่นนะโมพุทธายะชนะมาร รุ่นนี้นะครับ มีพิธีบวงสรวงปลุกเสกนะครับ เมื่อวันที่ แปด ตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ และช่วงบ่ายนะครับ เริ่มพิธีพุทธาภิเษก ณ อุโบสถมหาอุดนะครับ วัดครุฑาราม อายุกว่า สองร้อยหกสิบสาม ปีนะครับ ณ วัดครุฑนะครับ มีเกจินะครับ ร่วมปลุกเสก สามสิบสาม องค์นะครับ ขออนุญาตเอ่ยนามนะครับ เป็นเบื้องต้นนะครับ องค์ที่หนึ่งครับ หลวงพ่อนพวรรณวัดเสนานิมิตร จังหวัดพระนครศรีอยุธยา องค์ที่สองนะครับ หลวงตาน้อยวัดสำนักสงฆ์วงตึก จังหวัดศรีสะเกษครับ องค์ที่สามนะครับ หลวงพ่ออนันต์วัดบางพลีน้อย จังหวัดสมุทรปราการ องค์ที่สี่นะครับ พระอาจารย์โชคดีวัดไก่เตี้ย จังหวัดกรุงเทพครับ องค์ที่ห้านะครับ ครูบาวิรุธวัดสันมะเม่า จังหวัดเชียงรายครับ องค์ที่หกนะครับ พ่อท่านอิ่ม วัดควนเนียง จังหวัดสงขลา องค์ที่เจ็ดนะครับ ครูบาภัทรยาโน วัดธรรมชัยมงคล จังหวัดเชียงใหม่ครับ องค์ที่แปดนะครับ พระอาจารย์เลี้ยง วัดจอมเกต จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ องค์ที่เก้านะครับ พระมหาเป็นหนึ่ง วัดบรมวงศ์ จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเช่นกันนะครับ องค์ที่สิบสองนะครับ อ่า ขออภัยครับ องค์ที่สิบนะครับ หลวงพ่อเหลือวัดขอนชะโงก จังหวัดสระบุรีครับ โห ถือว่าเกจิแต่ละองค์นะครับ สุดยอดนะครับ ทั้งนั้นนะครับ ที่มาร่วมพิธีในวันนั้น องค์ที่สิบเอ็ดนะครับ หลวงพ่อเอื้อนวัดวังแดงใต้ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา องค์ที่สิบสอง หลวงพ่อชำนาญวัดชินวนาราม จังหวัดปทุมธานีครับ องค์ที่สิบสามนะครับ หลวงพ่อพระมหาสุรศักดิ์ วัดประดู่ แห่งจังหวัดสมุทรสงครามครับ องค์ที่สิบสี่นะครับ หลวงปู่บุญมา วัดเขาแก้วทอง จังหวัดกบินทร์บุรีครับเพื่อนๆ องค์ที่สิบห้านะครับ พระอาจารย์ปืนวัดราชโด จังหวัดพระนครศรีอยุธยา องค์ที่สิบหก หลวงปู่ดวงเศรษฐี วัดหนองไผ่ จังหวัดอุทัยธานี องค์ที่สิบเจ็ด หลวงพ่อแม้น วัดหน้าต่างนอก จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเช่นกันครับ องค์ที่สิบแปดนะครับ หลวงพ่ออวยพรวัดดอนยายหอมจังหวัดนครปฐม องค์ที่สิบเก้านะครับ พ่อท่านประสูติวัดในเตา จังหวัดตรังนะครับ สำหรับเกจิสามสิบสามองค์นะครับ ถือว่ามาทั้งสี่ภาคนะครับ มาร่วมปลุกเสกเกจิทั้งสี่ภาคนะ ร่วมปลุกเสกพญาครุฑรุ่นนะโมพุทธายะชนะมาร ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาชมวัตถุมงคลแต่ละรายการกันต่อนะครับ หลังจากที่แนะนำองค์เล็กไปแล้วนะครับ จะมีองค์เล็กอีกหนึ่งองค์ครับ ถือว่าเป็นพิมพ์เล็ก เป็นเนื้อชนวนลงยานะครับ ขนาดพระ สามคูณสี่เซนติเมตรครับ เป็นรุ่นนะโมพุทธายะชนะมาร ลงยาได้สวยงามมากครับ เนื้อชนวนลงยาองค์นี้นะครับ เป็นหนึ่งในชุดกรรมการนะครับ ถือว่าเป็นพิมพ์เล็กองค์เดียวนะครับ ในชุดกรรมการปีหกห้าปีนี้นะครับ แล้วก็มาชมองค์ต่อมานะครับ องค์นี้สวยมากครับ เป็นเนื้อ สามเค องค์นี้เป็นเนื้อ สามเค เดี๋ยวผมขออนุญาตดูรายการนะครับ กล่องเดิมๆเขาจะเป็นสีม่วงๆแบบนี้นะครับ รายการที่ หนึ่งจุดหก นะครับ เนื้อมหาชนวนชุบ สามเค สำริด สำริดโชคนะครับ รายการที่ หนึ่งจุดหก นะครับ เนื้อมหาชนวนชุบ สามเค ขนาดองค์พระนะครับ เป็นองค์พญาครุฑพิมพ์ใหญ่นะครับ ขนาด สี่คูณห้า เซนติเมตรครับ องค์นี้ขนาด สี่คูณห้า เซนติเมตรนะครับ สวยงามมากครับ เป็นเนื้อชนวนชุบ สามเค ครับเพื่อนๆ เป็นพญาครุฑอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ของวัดครุฑาราม เข้ามาสู่รุ่นที่ห้าแล้วนะครับ ถือว่าเป็นรุ่นที่ห้าของวัดครุฑารามนะครับ สำหรับรุ่นหนึ่ง รุ่นสอง รุ่นสาม รุ่นสี่ และก็รุ่นห้านะครับ จะมีอยู่ในชุดกล่อง box set แบบนี้นะครับ หรือกล่องของขวัญนั่นเองนะครับ องค์ต่อมาครับ องค์นี้เป็นหนึ่งในชุดกรรมการเช่นกันนะครับ องค์นี้สวยมากนะครับ เดิมๆเนี่ยจะต้องเป็นเนื้อทองแดง เป็นเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับ แต่ทางวัดนะครับ และผู้จัดสร้างนะครับ เพิ่มเติมเข้าไปอีกนะครับ ด้วยการชุบแบล็กโรเดียมนะครับ แล้วก็ลง ลงยานะครับ เป็นกายสีทองแบบนี้นะครับ ด้านหลังนี่ก็จะเป็นเหมือนพิงโกนะครับ เป็นสีพิงโก ถือว่าเป็นพญาครุฑอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่น่าบูชาและสะสมมากครับเพื่อนๆ องค์นี้เป็นเนื้อทองแดงชุบแบล็กโรเดียมนะครับ พิมพ์ใหญ่ขนาด สี่คูณห้า เซนติเมตรครับ ชมด้านหลังกันนะครับ มองเผินๆก็คล้ายๆเนื้อ สาม เค นะครับเพื่อนๆ เพียงแต่ว่าถ้าเป็นเนื้อ สาม เค เนี่ย ตัวกายขององค์พญาครุฑเนี่ยก็จะต้องเป็นสีสีเงินนะครับ แต่องค์นี้ก็จะเป็นสีดำทั้งองค์นะครับ ถือว่าเป็นวาระพิเศษนะครับ มอบให้ผู้ที่ร่วมบุญและร่วมจองพญาครุฑรุ่นนะโมพุทธายะรุ่นนี้นะครับ ขนาด สี่คูณห้า เซนติเมตรครับเพื่อนๆ สำหรับเนื้อทองแดงชุบแบล็กโรเดียมองค์นี้ เดี๋ยวเรามาชมองค์ต่อมานะครับ องค์นี้ครับ อันนี้ตรงใบรายการนะครับ เนื้อทองขาวขัดยาดำ ลงยาราชาวดีครับ ขนาดพระนะครับเป็นพิมพ์ใหญ่ สี่คูณห้า เซนติเมตรครับ องค์นี้เป็นขนาด สี่คูณห้า เซนติเมตร เนื้อทองขาวขัดยาดำนะครับ ลงยาราชาวดี ตัวองค์พญาครุฑครับ มีความสวยงามคมชัด งดงามมากครับ แถมในพิธีนะครับ มีเกจิร่วมปลุกเสกทั้งสี่ภาคนะครับ ถือว่าเป็นมงคลเป็นที่ยิ่งเลยนะครับ สำหรับพญาครุฑรุ่นห้าของวัดครุฑารามรุ่นนี้นะครับ ตัวองค์พระนะครับ สี่คูณห้า เซนติเมตรครับเพื่อนๆ สำหรับเนื้อทองขาวลงยาราชาวดี องค์นี้นะครับผ่านไป เดี๋ยวผมจะมาแนะนำชุดกล่อง box set ครับ กล่องเขาจะเป็นกล่องไม้แบบนี้ครับเพื่อนๆ เป็นกล่องไม้แบบนี้นะ แล้วก็จะมีพญาครุฑนะครับ ครบทั้งห้ารุ่นเลยนะครับ ตั้งแต่รุ่นหนึ่งจนมาถึงรุ่นที่ห้านะครับ ผมจะให้เพื่อนๆชมชุดลงยาก่อนนะครับ ชุดลงยานะครับ ชุดนี้นะครับ เป็นเนื้อมหาชนวน ชุบเงินลงยาราชาวดีนะครับ เป็นเนื้อมหาชนวนนะครับ ชนวนบังเกิดทรัพย์นั่นเองนะครับ ถือว่าเป็นวัตถุมงคลนะครับ ไม่ได้จัดสร้างขึ้นมาบ่อยๆนะครับ ชุด ชุดกล่อง box set หรือชุดกล่องไม้แบบนี้นะครับ ในห้ารุ่นเพิ่งจะ อันนี้จะเป็นครั้งที่สองนะครับ ในห้ารุ่น จำได้ว่าชุดกล่อง box set ครั้งแรกนะครับ จะเป็นรุ่นที่สาม รุ่นหนึ่งและรุ่นสองไม่มีนะครับ และรุ่นสะ รุ่นสี่ก็ไม่มีนะครับ แต่รุ่นห้านะครับ มีวาระจัดสร้างเป็นนะโมพุทธายะนะครับ ด้านหลังนะครับ จะมีสัญลักษณ์พิเศษนะครับ ก็คือยันนะโมพุทธายะครับเพื่อนๆ ขนาดองค์พระของพญาครุฑวัดครุฑารามนะครับ องค์นี้นะครับ จะเป็นพิมพ์รุ่นที่หนึ่งนะครับ เป็นพิมพ์พญาครุฑบังเกิดทรัพย์ ตรงตรงชื่อเลยนะครับ ขนาดขององค์พระนะครับ สี่คูณห้าจุดห้า เซนติเมตร เนื้อมหาชนวนชุบเงินลงยานะครับ สี่คูณห้าจุดห้า เซนติเมตรนะครับ รุ่นหนึ่งจะเป็นแบบนี้ ด้านหลังนะครับ สวยงามคมชัดครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาชมองค์ที่สองนะครับ รุ่นที่สองนั่นเอง สำหรับองค์นี้นะครับ ทำเนียบรุ่นเป็นรุ่นที่สองนะครับ เรียกว่าพญาครุฑพุทธบูชาเศรษฐีมหาเศรษฐีครับ ถือว่าเป็นรุ่นสองของวัดครุฑธารามนะครับ องค์นี้ ขนาดองค์พระนะครับ สามจุดห้า คูณ สามจุดห้า เซนติเมตรครับ องค์นี้จะดูไม่บึกบึนมากนะครับ แต่ก็ไม่ได้ถึงก็ขนาดว่าต้องบอบบางนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ครับ องค์นี้เป็นเนื้อมหาชนวนชุบเงินลงยานะครับ สวยงามมาก ด้านหลังก็เช่นกันนะครับ ก็จะเป็นยันนะโมพุทธายะ ถือว่าเป็นสัญลักษณ์นะครับ สำหรับรุ่นนี้เป็นจุดสังเกตได้ด้วยนะครับเพื่อนๆ สำหรับพญาครุฑพุทธบูชาเศรษฐีมหาเศรษฐีครับ องค์นี้ เดี๋ยวเรามาชมรุ่นที่สามนะครับ องค์นี้ครับจะเป็นรุ่นที่สามของวัดครุฑธารามนะครับ มีชื่อว่าพญาครุฑราชันมหาเศรษฐีครับ รุ่นราชันมหาเศรษฐีนะครับ องค์นี้จะเป็นเนื้อชนวนชุบเงินลงยาเช่นกันนะครับ หนึ่งในชุดกล่อง box set นะครับ ชุดของขวัญของวัดครุฑธารามนะครับ รุ่นนะโมพุทธายะชนะมารปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ จะสร้างเป็นวาระพิเศษนะครับ ถือว่าพบเจอในท้องตลาดน้อยมากแล้วนะครับ รุ่นหนึ่ง รุ่นสอง รุ่นสามนะครับ ถือว่าเป็นวาระที่ดีนะครับ นะครับ จะมีองค์พระพุทธอยู่ด้านบนเพื่อนๆ เช่นกันครับ ด้านหลังเขาก็จะมีเป็นยันนะโมพุทธายะนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นตัวพุทธนะครับ ทุกองค์นะครับจะเป็นนะโมพุทธายะเป็นห้าตัวหรือว่าห้ารุ่นพอดีครับเพื่อนๆ สำหรับรุ่นสามนะครับ รุ่นราชันมหาเศรษฐี ขนาด สี่จุดสอง คูณ สี่จุดห้า เซนติเมตรครับ รุ่นนี้นะครับ สวยงามออกแบบได้สวยงามนะครับ แล้วก็ลงยาได้ชัดเจนมากครับเพื่อนๆ พญาครุฑเชิญธงเศรษฐีนะครับ องค์นี้นะครับเป็นเนื้อมหาชนวนชุบเงินลงยา ขนาดนะครับเป็นพิมพ์ใหญ่ปกตินะครับ สี่จุดห้า คูณ สี่จุดห้า เซนติเมตรครับ ขนาด สี่จุดห้า คูณ สี่จุดห้า เซนติเมตร ตัวองค์พระนะครับหล่อออกมาได้ชัดเจนแล้วก็สวยงามมากครับเพื่อนๆ เช่นกันนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นยันนะครับ ยันนะโมพุทธายะ ติดไว้นะครับ เป็นสัญลักษณ์ที่ให้เราสังเกตได้นะครับว่าเป็นรุ่นชุดกล่อง box set นะครับเพื่อนๆ พญาครุฑนะโมพุทธายะนะครับ ชุดในกล่อง box set องค์นี้เป็นเชิญธงเศรษฐีรุ่นสี่นะครับ เนื้อมหาชนวนชุบเงินลงยาขนาด สี่จุดห้า คูณ สี่จุดห้า เซนติเมตรครับ เดี๋ยวเรามาชมองค์ต่อมาครับเพื่อนๆ องค์ต่อมานะครับจะเป็นรุ่นที่ห้านะครับ เป็นพญาครุฑนะโมพุทธายะชนะมารครับ รุ่นชนะมารนั่นเอง รุ่นนี้นะครับ เพิ่งจะแนะนำเพื่อนๆไปเมื่อสักครู่นะครับ ติดอยู่ในกล่อง box set นะครับ ถือเป็นทำเนียบรุ่นเป็นรุ่นที่ห้านะครับ ครบห้ารุ่นพอดีนะครับในหนึ่งกล่อง องค์นี้นะครับจะเป็นเนื้อมหาชนวนชุบเงินลงยา จัดสร้างเพียงหนึ่งร้อยสามสิบเก้าชุดนะครับ สำหรับเนื้อมหาชนวนชุบเงินลงยาแบบนี้นะครับเพื่อนๆ จัดสร้างเพียงหนึ่งร้อยสามสิบเก้าชุดนะครับ ถือว่าน้อยมาก ด้านหลังก็จะเป็นยันนะโมพุทธายะเช่นกันนะครับ แล้วก็จะเขียนด้านล่างว่าชนะมารนะครับ ถือว่าเป็นชื่อรุ่นของแต่ละองค์นะครับ ตัวองค์พระนะครับ ลงยามาสวยงามชัดเจนคมชัดมากนะครับเพื่อนๆ แบบนี้เลยครับ สำหรับรุ่นนะโมพุทธายะชนะมาร ครบทั้งห้ารุ่นแล้วนะครับในหนึ่งกล่อง เดี๋ยวผมจะแนะนำอีกหนึ่งกล่องครับ กล่องนี้นะครับ สวยงามมากครับ เป็นชุดเนื้อทองแดงครับ กล่องนี้จะเป็นเนื้อทองแดงลายทองครับ สำหรับองค์ที่ทุกท่านเห็นอยู่ขณะนี้นะครับ เป็นพญาครุฑบังเกิดทรัพย์ วัดครุฑารามรุ่นหนึ่งนะครับ หนึ่งในชุด box set นะครับ เนื้อทองแดงเถื่อน ลายทองนะครับ เนื้อทองแดงนี่คือไม่ได้ชุบมานะครับ เป็นเนื้อของท่านเลยนะ เป็นเนื้อทองแดงเถื่อนจริงๆนะครับ ควรเป็นอย่างยิ่งนะครับที่จะบูชาและสะสมได้ครับ สำหรับพญาครุฑวัดครุฑารามรุ่นนี้นะครับ มีพิธีปลุกเสกใหญ่เมื่อวันที่ แปด ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ โดย สามสิบสาม เกจิทั้งสี่ภาคนะครับ แถมยังปลุกเสกในพระอุโบสถมหาอุดวัดครุฑารามนะครับ อายุกว่า สองร้อยหกสิบสาม ปีนะครับ สำหรับองค์นี้นะครับ เป็นพญาครุฑบังเกิดทรัพย์นะครับ ขนาด สี่คูณห้าจุดห้า เซนติเมตรครับ เป็นเนื้อทองแดงเถื่อนนะครับ องค์นี้ ด้านหลังก็สวยคมชัดมากครับเพื่อนๆ สำหรับรุ่นหนึ่งผ่านไปนะครับ เดี๋ยวเรามาชมรุ่นที่สองครับ รุ่นที่สองนะครับ รุ่นพญาครุฑพุทธบูชาครับ พญาครุฑพุทธบูชาเนื้อทองแดงเถื่อน ลายทองนะครับ องค์นี้ พญาครุฑพุทธบูชานะครับ ถือว่าเป็นทำเนียบรุ่นรุ่นที่สองของวัดครุฑารามนะครับ เนื้อสวยมากนะครับ สำหรับกล่อง box set ชุดนี้นะครับ ด้านหลังนะครับจะเป็นแบบนี้ เขาก็จะมียันนะโมพุทธายะแบบนี้นะครับ เพื่อนๆ เป็นยันนะโมพุทธายะติดอยู่ด้านหลังนะครับ เป็นจุดสังเกตนะครับ ให้เพื่อนๆที่ หากพบเจอนะครับเช่าบูชานะครับก็จะได้รู้ว่า องค์นี้นะครับเป็นชุดหนึ่งในชุด box set นะครับของวัดครุฑารามนั่นเองนะครับ พระทุกองค์นะครับจะมีโค้ดและหมายเลขยิงเอาไว้ที่ใต้ฐานแบบนี้นะครับ มีโค้ดและหมายเลขทุกองค์นะครับ สำหรับชุดเนื้อทองแดงนะครับ จัดสร้างเพียง ห้าร้อยเก้าสิบเก้า ชุดครับ รายการต่อมาครับ จะเป็น พญาครุฑรุ่นที่สามของวัดครุฑารามครับ องค์นี้เป็นเนื้อทองแดงเถื่อนนะครับ พญาครุฑราชันมหาเศรษฐีครับ องค์นี้นะครับเป็นราชันมหาเศรษฐีเนื้อทองแดงเถื่อนลายทองครับเพื่อนๆ ด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ขนาดขององค์พระนะครับ สี่จุดสอง คูณ สี่จุดห้า เซนติเมตรครับ ขนาด สี่จุดสอง คูณ สี่จุดห้า เซนติเมตร สวยงามชัดเจนมากครับ รุ่นนี้นะครับ ส่วนตัวจะชอบรุ่นนี้มาก เพราะว่า มีทั้งหกกรนะครับ เดี๋ยวเรามาชมรายการต่อมาครับเพื่อนๆ รายการต่อมาเป็นพญาครุฑเชิญธงเศรษฐีวัดครุฑารามรุ่นสี่นะครับ จะเป็นองค์นี้ครับ สวยงามมากครับ เชิญธงเศรษฐีรุ่นนี้นะครับ องค์ทองแดงเถื่อน ลายทองนะครับ ชัดเจนมากครับ ด้านหลังก็จะเป็นยันนะโมพุทธายะเช่นกันนะครับ แบบนี้นะครับ เนื้อทองแดงเถื่อนชุบลายทองแบบนี้นะครับ ขนาดองค์พระ สี่จุดห้า คูณ สี่จุดห้า เซนติเมตรครับเพื่อนๆ ขนาด สี่จุดห้า คูณ สี่จุดห้า เซนติเมตรครับ เป็นหนึ่งในชุด box set นะครับ ของพญาครุฑนะโมพุทธายะรุ่นชนะมารปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของวัดครุฑารามนะครับ องค์นี้นะครับเป็นรุ่นที่ห้าครับ แนะนำไปแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้ รุ่นที่ห้านะครับ มีชื่อว่ารุ่นนะโมพุทธายะนะครับ ชนะมารปี หกห้า นั่นเองนะครับ มีพิธีพุทธาภิเษกนะครับ เมื่อวันที่ แปด ตุลาคมปี หกห้า ที่ผ่านมานะครับ องค์นี้จะเป็นเนื้อทองแดงเถื่อนนะครับ ขนาดองค์พระนะครับ สี่คูณ สี่จุดห้า เซนติเมตรครับ ขนาด สี่คูณ สี่จุดห้า เซนติเมตรครับเพื่อนๆ ด้านหลังนะครับ ก็จะมียันนะโมพุทธายะ ตีเอาไว้ด้านหลังด้วยนะครับ ถือว่า มีความชัดเจนมากนะครับ สำหรับชุดที่เขาทำขึ้นมานะครับ ให้เพื่อนๆชมนะครับ ถ้าเป็น นะโมพุทธายะชนะมารปกติจะเป็นแบบนี้ แต่ถ้าเป็นนะโมพุทธายะในกล่อง box set นะครับ ก็จะมียันอยู่ด้านหลัง ความแตกต่างนะครับ แต่ขนาดองค์ไม่ต่างกันมากนะครับ น่าจะต่างกันนิดหน่อยเท่านั้นนะครับ แล้วก็ตัวเนื้อนะก็จะต่างกัน สำหรับพญาครุฑรุ่นนะโมพุทธายะชนะมารเนื้อทองแดงเถื่อน ลายทองนะครับ จะสร้างเพียง ห้าร้อยเก้าสิบเก้า ชุดเท่านั้นนะครับ มีครบทั้ง ห้า รุ่นแล้วนะครับตอนนี้ สำหรับพญาครุฑวัดครุฑารามนะครับ ที่นำมาแนะนำเพื่อนๆในวันนี้นะครับ ผมก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจต่อกันนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ